นี่อ้วนขนาดนี้แล้วอะยังจะกินอีกเหรอ ขนาดหมูอะ มันยังกินได้ไม่เท่าเธอเลยนะ นี่ฉันพูดขนาดนี้แล้วอะยังจะกินไม่หยุดอีกเหรอ
เดี๋ยวนะนี่มันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยล่ะ
มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันหรอกนะแต่พอดีว่านี่มันเวลางาน
ก็ฉันหิวอะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วยและอีกอย่างกฎบริษัทเราก็ไม่มีกฎห้ามกินนะ
แล้วจะโมโหทำไมอะฉันแค่ล้อเล่นนิดเดียวเองทำไมหงุดหงิดได้ ว่าแต่เสื้อสวยดีนะ ซื้อมาจากไหนอะเหมาะกับเธอดีนะ
ฉันรู้เสื้อตัวนี้มันเหมาะกับฉันมากเลยใช่ไหมล่ะ
เหมาะสิเหมาะมากเลยอะเหมาะคนบ้านนอกอย่างเธออะ <laughs> คนปกติอะเขาไม่ใส่เสื้อแบบนี้กันหรอก ใครมันจะกล้าใส่ไร้รสนิยม
นี่เธอ
ทุกคน วันเสาร์นี้งานแต่งผมเรียนเชิญทุกคนเลยนะ
เฮ้ย ยินดีด้วยนะเพื่อนเจ้าสาวต้องสวยมากแน่เลยว่ะ
ฉันคงไม่ได้ไปหรอกนะ
อ้าวออมมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ก็ พอดีฉันติดธุระน่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะงานแต่งคราวหน้าฉันไปแน่นอน
เฮ้ยคุณ ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
ก็ฉันแค่พูดเผื่อไว้เฉยๆอะช่วงนี้เห็นข่าวคนเลิกกันเยอะ โกรธเหรอ ก็ เห็นอายุก็เยอะแล้วหน้าตาก็ไม่หล่อรวยก็ไม่รวยจะให้หาคู่แท้ก็คงจะยากหน่อย เผื่อว่าโดนผู้หญิงทิ้งขึ้นมาก็ต้องจัดงานแต่งครั้งใหม่อยู่ดี ต้องขอบคุณฉันมากกว่านะที่ช่วยอวยพรให้ล่วงหน้า
เดี๋ยวนะ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้วะ ปากไม่ดีเลยโอ้โหแต่ละคำพูด
ทำไมบริษัทเราต้องรับคนแบบนี้เข้ามาด้วยวะ
นี่จะนินทาอะไรกันนักหนาฮะ คิดว่าฉันไม่ได้ยินหรือยังไงฮะเมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่นแค่นั้นเองอะทำคนดีไปได้ ไม่เห็นจะมีอะไรต้องนั่งร้องไห้เลย นี่นี่เอง พ่อเขาตายก่อนเขาก็แค่ไปสบายก่อน ยิ่งพ่อมีประกันนะยิ่งดีเลยจะได้มีเงินใช้ ไม่เห็นจะมีเรื่องน่าเสียใจเลย แค่เนี้ยก็รวยได้สบายๆแล้ว เป็นผู้ชายมันนั่งร้องไห้ในออฟฟิศกับผู้หญิง
ไปไหนก็ไปเลย เธอไม่เข้าใจหรอกว่าความรู้สึกเป็นยังไงอ่ะ
เอ้าฉันก็แค่ล้อเล่นจะได้เปลี่ยนบรรยากาศไง คนอุตส่าห์จะทำให้หายเศร้าไม่เห็นต้องโกรธอะไรขนาดนั้นเลย ทำคุณบูชาโทษจริงก็สมควรแล้วล่ะนั่งเศร้าไปเถอะ
ช่วงนี้รู้สึกแพ้เกสรดอกไม้คงต้องระวังตัวเองแล้วแหละ
แพ้เกสรดอกไม้เหรอ
เฮ้ยแกเป็นอะไรอะ อะไร แก
นี่ไม่คิดเลยเนี่ยว่าบนโลกใบเนี้ยจะมีคนแพ้เกสรดอกไม้ด้วยอ่ะ
นี่เป็นฝีมือเธอเหรอมาทำอะไรเพื่อนฉันเนี่ยรู้ไหมว่าคนแพ้เกสรดอกไม้ ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะ
ฉันก็แค่ล้อเล่นเองอีกอย่างนะฉันเห็นเพื่อนเธอก็แค่ไอปะทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ คนพวกนี้พูดอะไรก็จริงจังไปหมดไม่รู้จัก enjoy กับชีวิตมั่ง ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในลิฟต์
พอเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ใครจะไปเชื่อคนหลอกลวง
ไอ้หลอกลวง
ก็ชอบหลอกคนอื่นเขาไว้เยอะนี่
ไม่มีใครโง่ที่จะเชื่อหรอกจ้า
ช่วยด้วยฉันติดอยู่ในลิฟต์ฉันออกไปไม่ได้ มาช่วยหน่อยแล้ว โอ๊ยช่วยด้วย